สบายดียังมาเลี้ยงพี่น้องครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเอาปลาดุกไปใส่บ่ออีกแล้วกำลังเบิ่งกันอยู่พี่น้องครับเนี่ย ปลาดุกรุ่นนี้เพิ่นว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยปลาดุกกับพระท่านใหญ่แห้งนะครับพี่น้อง อันนี้อันนี้รัสเซียเนาะตัวนี้เนาะอ่า
ครับ
เนี่ย
เที่ย
ลูกพี่แล้วว่ารัสเซียตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือปลาดุกที่แบบจัดว่าเอาไปลงแล้วก็เหือน้องแล้วนะครับ
หรือบิ๊กอุย
บิ๊กอุย เสียวแบบนี้ละพี่น้องกะว่าพุ่นละ ปีใหม่ ปีใหม่พอดีครับตอนนี้สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาอีกประมาณสี่เดือนน่าจะโอเคครับ สิลองมองใหม่กับต้นตัวน้อยแห้งนะครับ เอาจากสามพัน เอาจากสามพันเงินครับพี่น้องลองเบิงลองเบิง นะครับเพื่อทายน้ำออกเบิดเลยเนาะ
ครับครับใช่ออกมันเลย
ตัวพ่อใหญ่ได้พี่น้องนี่นะครับมันมืดนี่ครับตัวพ่อใหญ่ครับ เอาแต่ว่าซุ่มตายกับมีคือคือป่าน้อยมันสิมักตายไว้ นะครับพี่น้องตัวน้อยดีนะครับ เดี๋ยวจะไปลงหนอง เพราะว่าเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วครับเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเอาปลาดุกนะครับ เอาจากสามพัน อ่ะนะครับเดี๋ยวลองเบิ่งใหม่ครับพี่น้องแต่ว่าล็อตนี่สิเอา สิเอาสุดเดียวเบิดเลยเพราะว่าล็อตว่างหันมันมีสองสุดมันก็เลยใหญ่กว่าท่านกันมันหยาดอาหารกันนะครับแต่ว่าล็อตนี่สิเอา นะครับพี่น้องครับเอารุ่นเดียวเลย ตัวไหนมันเหี่ยวมันเอาออกให้ข่อยได้เด้อ <laughs> ขอยานมันเป็นแนวอื่นก่อนอู้ตัวใหญ่ นั่นแหละตัวนั้นแล้วมันเสียในมั่ว
งามอยู่ในส่วนไหน
มันตีหยาดมั่วน่ะตัวใหญ่น่ะเออพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องหนาเบิ้งพี่น้องครับใส่กล้องหนาครับพี่น้องครับนี่ เบิ้งจังหวะโอ้โห ฝูงปลา ฝูงปลาเซลมอนเพี่ยมันมากองกันอยู่พี่เอาน้ำเบิดมันเป็นหยังมันสิลูกพี่
บ่ครับพี่หนู
ส่วนเอาส่วนเอาเลยพี่น้องเลย อ๋อเถอะ
เดี๋ยวน้ำในลงก่อน
เอาเอาเอาสิเอาเอาจากสามพันเงินเนาะ นะครับเอาสามพันเงินลงพี่น้องครับไปล่องเบิ้งครับ มันจังสิบ่ได้ซื้อหลายเทื่อ คือจังหวัดกวนน้องหันเอาสองเที่ยวมันก็เลยเป็นยากๆนี่ นะครับเพิ่นสิกาปริมาณเบิ้งนะครับ ปาดว่ามันของควายตัวนี้เป็นตาพ่อบ่ลูกพี่ซ้ำนั่น น่าจะพ่อนะครับพี่น้องครับเอาเอาไปเบิ้งนั่นก่อน โอ้ทางนี้ได้หยังเนาะทางนี้เนาะพ่อใหญ่พ่อได้หยังเนี่ย ได้หัวอาหาร
อาหารกับปลานิล
กับปลานิ่นหมันพ่อใหญ่เรามาเอาปลานิ่นหมันพี่น้องครับ แต่จานร้อยสิมาเอาปลาดุก เพราะว่าอันเก่าเบิดแล้ว นะครับแน่ โอ้เดี๋ยวปลานิ่นนี่พอ ถุงหนึ่ง โอ้ สามพันเงินนะบ่หลายปานไหนตัวพี่น้องเนี่ย งวดว่างหันประมาณจักโตเฮือจะเลยเอาไปรอบแรก
รับรถครับถึงสองร้อยห้าสิบตัว
สั่งเอาบ่
รับจ้างเราก็ได้
นี่ครับพี่น้องครับ
รับจ้างรับหาร้อยก็ได้
โยเนียโยเนียโยเนียอยู่ครับ
หาซื้อสั่งก็ได้
งวดนี้สิมาเอาสามพันบาทครับพี่น้องครับ แต่ว่าโตมันก็ประมาณซ้ำ เอ๊ กันสิว่าซ้ำมันยาสูบนี่พอดีเนาะ ซ้ำม้วนยาสูบม้วนน้อย นะครับเนี่ยซ้ำซ้ำม้วนยาสูบม้วนน้อยๆนะครับแต่ถือว่าบ่ใหญ่แฮง
แซลมอนอย่าสูบต้อง
ซ้ำม้วนยาสูบน้อย
นั่ง
นับสองร้อยห้าสิบเราสั่งถุงเลยเนาะ
อืม เอาเลยครับแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่แม่ค้า ทางนี้บ่ยากเพราะว่าเอาเมื่อก็สิได้ปล่อยคือเก่า
เอาเถอะ
นี่นี่นะครับเบิ่ง
จับตรงนั้น
ชัดเจนครับตัวปลาดุกครับพี่น้องนี่ ย่านแต่มันเหย่ามันสิตายไว้นะพี่น้องครับเพราะว่าปลาดุกน้อย แต่เพิ่นก็บอกอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่เต็มร้อยปานใดบ่คือบ่คือรุ่นที่ใหญ่แล้ว คันรุ่นใหญ่แล้วนี่มันมันสิแบบว่ามันมันสิทนทานกว่าแล้วก็มันสิอยู่ได้ ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าคันรุ่นน้อยซ้ำนี่นี่คือว่ามัน มันสิตายไว้แน่เพิ่นว่านะครับเอาก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ นะพุ่นละเกี่ยวเขาแล้วปีใหม่พุ่นละครับชุดนี้ มานี่ก็สิลองเอาไปลงเบิ่งอีกนะครับพี่น้องเพราะว่างวดว่างหันเบิดแล้ว ล้างหนองล้างบ่อแล้ว โอ้ปลาตะเพียนกับเบิดขายดีขนาดครับพี่น้องครับ เนี่ย ตะเพียนกับเบิดเชฟใหม่เพิ่นว่าสั่งอยากได้ตะเพียน ขันมาแล้วเอาตะเพียนมาฝากนั่นได้เพิ่นว่าบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ตะเพียนหมดแล้วอันนี้ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลานิล อันนี้ก็ปลานิลนะครับโอ้ตัวไต่ก็มีเนาะมันน้อย ปลานิลน้อยปลานิลน้อย ปลานิลแพ อันซุ่มอยู่ในอ่างนี่โอ้เปิดน้ำใส่ละ แสดงว่าเปลี่ยนน้ำไหม โอ้น้ำเราแห้งตัวนี้ แห้งกว่าน้ำจานร้อยอีกพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ อืมนี่ระบบนี่ดีพี่น้องครับแบบระบบทายน้ำแบบนี้เปิดเอาเลย จานร้อยจะเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเอ๊ะเฮ็ดที่แรกว่าเฮ็ดว่าท่านใด คันแม่นเฮ็ดแบบนี้นะครับเปิดออกคือเพิ่นเนี่ยนะครับยามเปลี่ยนน้ำ สิบ่ได้หาเครื่องสูบน้ำมาสูบยากเลย คันนี้คือจังเจ้าเฮ็ดนี่ <laughs> อันนี้ก็ผมใส่เครื่องสูบน้ำสูบเอาเนาะ แบบว่าบ่อมันบ่ได้เสริมขึ้นมาสูงๆสินะพี่น้องมันเป็นบ่อแบบต่ำๆ ก็เลยได้สูบน้ำเอา
เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
ผ่านแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่บ่เอาเด้อตัวใหญ่เนี่ยมันสิเลือดหมู่โพด อ่าถู ฝูงปลาดุก โพดล่ะ ว่ามันนั่นปลาลูกคอก โตประมาณซ้ำม้วนยาสูบหน่อยพี่น้องครับ ก็จะไปปล่อยที่สระที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้บนมวลน้ำไหมอ่ะ พวกน่ะแลนสนั่นเลยพี่น้องธรรมชาติปลาดุกนี่คันพ่อน้ำสิแลนหาเลยพี่น้อง นะครับ อืมแต่สะอ่อนเพียทั้งผีดำคือมึกเลยพี่น้องเลย บ่อนี่ก็สิหลายเติบอยู่เนาะ เบิ่งลักษณะหลายหมื่นตัวอยู่ครับเนี่ย เบิ่งสังเกตเพิ่นตักออกไปว่างหันนะครับประมาณ สามพัน ตัวยังหน่อยๆนะครับ ยังเหลืออีกบักหลายเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวจังไดเอาเมื่อบ้านจังว่า กันอีกเทื่อนึงอีกคลิปนึงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปลงบ่อ นะครับเดี๋ยวนำเบิ่งกันอีกนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ขออนุญาตเอาปลาน้ำเพิ่นก่อน นะครับ ปลาน้อยปลาข้อน้อย ปลาสวายครับนี่ปลาสวาย แล้วเพิ่นนับให้ก่อนนะครับ โอ้สั่งกิโลเลยนะครับเนาะ
จ้ะสองร้อยห้าสิบตัวเก้า
สองสองร้อยห้าสิบตัวต่อถุง ได้ประมาณ
เก้าขีด
เก้าขีด นี่นะครับ คือว่ามันนับยากนะครับสั่งกิโลเลยเพิ่นว่า สองร้อยห้าสิบตัวหนึ่งถุงประมาณเก้าขีด นะครับนี่ มาตรฐานของเพิ่นคือประมาณนี้นะครับปลามันโตบ่ใหญ่ นะครับคันนับมันกับมันกับบ่ทนนับ บ่ทนผู้นับคือว่าแล้วเนาะ สั่งเอาเลยดีกว่า ถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบตัวครับ นี่เสร็จเรียบร้อยหนึ่งถุง ป้าบ ประมาณเก้าขีด จะว่าอันเอาไปกันตายให้นับในเด้อสนอกเพิ่นว่าประมาณคันมันตายก็สิประมาณบ่เกินสองร้อยตัวนะครับ <laughs> เผลอๆบ่ฮอดแล้วว่ะแม่นบ่สนอกคือว่ามันจะดีใจเด้อสนอก งวดว่าหันขอว่ามันตายไปเกือบร้อยอยู่ ซ่านับเบิ่งก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวนี่แหละนะครับที่ตายไปงวดก่อนนะครับ เพื่อสิใหญ่ได้นะครับก็ เป็นธรรมชาติ นะครับปลาดุกน้อยมันก็ต้องมีตายปลาทุกชนิดแหละครับต้องมีตายซะก่อนก่อนก่อนสิใหญ่ นะครับ บ่แม่นว่าลง ลง สามพัน ตัวยั่งเบิด สามพัน จังซี่มันก็เป็นเป็นไปได้ยากอยู่นะครับ มันต้องเพื่อตายนํนะครับพี่น้องครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนี่ห้าร้อยเนาะนี่เนาะ เนี่ยครับพี่น้องสองถุงห้าร้อยตัวนะครับ โอ้แสดงแสดงว่าเหลือบนตัวเดียวขึ้นมาเนี่ย ได้มาแล้วย่านมันเสียเที่ยวก็เลยเอาเลยครับพี่น้อง นะครับ ที่แรกคนว่าสิมีป่าใหญ่เขามาอีกอยู่มืออื่นนะครับตัวตัวละบาทห้าสิบเนาะตัวนั้นเนาะ ครับ เพิ่นสิมีรุ่นใหญ่เข้ามามื้ออื่นนะครับตัวละบาทห้าสิบเพิ่นว่าแต่ว่า ตัวนี้มันก็โอเคอยู่เพิ่นว่าก็เลยว่าเอ้าบ่ได้เสียเที่ยวพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้เปลืองน้ำมันพร้อม เที่ยวไปเที่ยวมานะครับได้แล้วก็เอาเลยนะครับพี่น้องเอารุ่นนี้ละ นะครับใส่ระยะเวลาประมาณ สามสี่ เดือน น่าจะโอเคน่าสิซ้ำเก่านะครับพี่น้อง <coughs> แหม พอดีจวดจาดฟัดบึ้ม เออตกสนั่นแล้วพุ่นนะ ดงเด้งดงเด้งอยู่พุ่นนะ จะหน่อยช่วงอ่า เขาไม่ป่ามันนี่สิพอดีนะครับ ใส่ออกซิเจนนะครับมัดถุงยางดีนะครับพี่น้องครับ เอาพิกัดเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยู่เขตบริเวณใกล้ๆนี่ครับขออนุญาตโปรโมทให้เพิ่นนำนะครับอยู่บ้านนาดีนะครับ นาดีนะครับตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะครับอย่าลืมพี่น้องครับเข้ามาเจริญทรัพย์ฟาร์มปลานะครับพี่น้อง แวะเวียนกันเข้ามาครับอยู่บ้านนาดีนะครับ น้องแนงต้องแนงอยู่นี่แหละนะครับพี่น้องนะผู้ใดอยู่ใกล้เขต เขตนี้นะครับพี่น้อง มาเอาน้ำเพิ่นได้เลยนะครับพันปลาทุกชนิดนะครับนี่นะครับ จวดจัดฟาดบึ้มจัดร้อยมาเอาดูนะครับพี่น้องมาเอาเรื่อยนะครับเพราะว่าสิปลาลงหนองอยู่หน้าเรือสิเป็นปลาลงอ่าหนองอยู่บ้านนะครับในปลาดุกนี่นะครับเอาไปลงไว้บ้านนะครับแต่ปลาอยู่หน้าก็คือสิเป็นปลาเกียดปลาตะเพียนปลานิ่นปลานวลจันทร์ปลาในอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้คือปลาดุกนะครับ ต่างโปรโมทซอยกันพี่น้องครับช่วงนี้โควิดนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปล่อขายนะครับขายแต่อยู่ฟาร์มนี่แหละเพิ่นว่านะครับ ก็เลยว่าเอาอุดหนุนกันไปบ้านเฮานะครับ โอ้สูสีเนาะสูสีอีกอีกประมาณถุงหนึ่งครับพี่น้องครับอีกประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะครับโอ้สูสีอยู่ตัวนี้ รายการของเพิ่นอยู่นะครับ พอถุงละสองร้อยห้าสิบมันมันมันสามพัน สามพันมันก็ต้องสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสองถุงนะครับพี่น้องครับขาดถุงหนึ่งครับโอ้สูสีอยู่แสดงว่ามือแม่นเติบอยู่เหลืออยู่ในกับว่าหลายปันใดนะครับ
สองสองร้อย
ถุงละสองร้อยห้าสิบอ่ะเหลืออยู่ในบ้านสองร้อยตัวเนาะ
ร้อยร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัวนะครับฮะนี่เพิ่นตักมาเพิ่มแล้วครับ โอเค แจ๋วเลย ถุงสุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับครบพอดีบาทนี่
แถมให้คือเก่าเหรอ
<laughs> ขอบคุณครับนี่ละน้ำพึ่งเลือดเสือพึ่งปลานะครับพี่น้องครับเนี่ยซอยเหลือกันไปบ้านเฮานะครับพี่น้อง นะครับ ปลาสามพัน สามพันเงินแต่ว่า ร่วมตัวนี่ก็สิหลายตัวเติบอยู่ดอก นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้นับเพิ่นสั่งกิโลให้เลยนะครับพี่น้องนะครับมานับถุงแรกนับเฉพาะถุงแรกครับสองร้อยห้าสิบตัวบัดนี้ก็สั่งกิโลขายไปเลย นะครับผมเนาะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวสิขนขึ้นรถบัดเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นตัวแถมอีกบ่ครับเนี่ยโอ้ยได้ของแถมพร้อมพี่น้องได้ของถือแล้วก็ได้ของแถมพร้อม โอ้ยเขาท่าเขาท่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเอาเด้อนะครับผู้ใดอยู่ใกล้เขตแคว้นแถวนี้นะครับมาเอาน้ำกันพี่น้องเอ้ยนะครับปลาดุกปลาดุก ปลาทุกอย่างนะครับอืม นี่นะครับ ปลาทุกอย่างเบอร์โทรก็อยู่นู่นนะครับนี่ มีตัวแถมพร้อมพี่น้องกันตายเพื่อนว่า อ้าวโอเคบัดนี้ขออนุญาตขนขึ้นรถพี่น้องครับ นะจะไหนจังตามไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกนะครับตอนปล่อยอยู่เฮือนนะครับพี่น้องขออนุญาตบัดนี้สิได้โอนเงินให้เพิ่นนะครับ อ่ะยุติการถ่ายทำณบัดนี้นะครับผมอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับบ้านนาดีหนองผือนะครับพี่น้องมาเอาได้เลยนะครับจานร้อยเสียเอาปลาเมื่อแล้วบัดนะครับอ่ะสำบายได้อยู่ดีมีแห้งยังมาแรงครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อทั้งคนเด้อแถมปลาให้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ